อากาศมันทำท่าจะหมดหนาวเลยนะนี่เดี๋ยวจะมาบ่นว่าร้อนแหละตอนนี้ หนาวก็บ่นว่าหนาวร้อนก็บ่นว่าร้อน มัน ไอ้ความพอดีมันไม่มีเนาะ โลกมนุษย์เราเนี่ยมันมีแต่ขาดมีแต่เกิน อันนั้นขาดอันนั้นเดี๋ยวเกินอันนี้ วันที่สุดมันก็มีแต่กองทุกข์เท่านั้นแหละ ถ้ามันพอดีมันก็ไม่มีทุกข์ เพราะฉะนั้นไอ้โลกนี้จึงเป็นโลกขาดเสมอนั่นแหละ มันมีแต่เกินกับขาด มันก็เลยหาความสุขไม่ได้ ตอนนี้ไอ้ความพอดีมันจะอยู่ที่ไหนความพอดีอยู่ภายในใจของเราเนี่ยนะถ้ามีธรรมะเข้าไปสู่จิตสู่ใจแล้วมีแต่ความพอดีพอดี เหมือนเห็นไหมหลวงตาท่านพูดอยู่เสมอนั่นแหละใช่ไหม เพราะฉะนั้นไอ้ความพอดีจะมีขึ้นมาในชีวิตของพวกเรา ก็ต้องได้รับการอบรมที่จิตที่ใจของเรา ถ้าจิตใจได้รับการอบรมแล้วมันพอดีอยู่ที่ไหนก็พอดี ภายนอกขาดก็พอดี ภายมันเกินก็พอดี มีแต่พอดีพอดีเพราะมันพอดีอยู่ที่ใจ แต่ถ้าหากจะหาแต่ภายนอกให้มันพอดีมันไม่มี นัตถิสันติปะไอ ท่านบอกว่าไอ้ แม่น้ำมหาสมุทรเนี่ย มันมีโอกาสเต็มมีโอกาสล้นฝั่ง แต่ความดิ้นรนทะเยอทะยานอยากของมนุษย์ปุถุชนเนี่ยมันพองอยู่เป็นเนืองนิด มันไม่มีคำว่าเต็ม เพราะฉะนั้นความเต็มจะเกิดขึ้นมาได้ความพอดีจะเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะความมีธรรม ถ้าเรื่องของกิเลสแล้วมันพองอยู่เป็นเนืองนิดนะ เพราะฉะนั้นชีวิตของพวกเราเกิดขึ้นมาแล้ว เราไม่ปรารถนาความทุกข์เราก็ล้วนแต่ปรารถนาความสุข เมื่อเราปรารถนาความสุขแล้วสิ่งที่จะให้ความสุขเราได้อย่างแท้จริงก็คือธรรมะเท่านั้นแหละธรรมะก็ไม่ได้อยู่ในคัมภีร์ใบลานธรรมะไม่ได้อยู่ที่นู่นที่นี่คัมภีร์ธรรมะมันอยู่ที่นี่อยู่ที่ใจของเราเนี่ยแหละโอปนยิโกน้อมเข้ามาที่ใจของเรา ว่าใจของเรามีธรรมะเป็นที่ยึดเหนี่ยวมีธรรมะเป็นที่พึ่ง มีธรรมะ เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงแล้วหรือยัง ถ้ายังแล้วเรารีบเร่งขวนขวายแสวงกอบโกยธรรมะเข้ามา เราจะกอบโกยธรรมะเข้ามาได้อย่างไรนะ ก็กอบโกยมาได้ด้วยการอบรมจิตอบรมใจของเราเนี่ยแหละท่านยังบอกจิตตังตันตังสุขาวะหั่ง จิตที่อบรมดีแล้วย่อมนำสุขมาสู่ตน ตอนนี้เราจะอบรมได้อย่างไรล่ะอบรมด้วยจิตภาวนาเนี่ยแหละที่ครูบาอาจารย์เน้นเหลือเกินเน้นให้คณะศิษยานุศิษย์ทุกคนเนี่ยแหละให้เคี่ยวเข็นให้เคี่ยวเข็นเหลือเกิน เคี่ยวเข็นว่าให้มีความใส่ใจสนใจด้วยความภาคความเพียรในการอบรมจิตอบรมใจด้วยจิตภาวนาให้เดินจงกรมให้นั่งภาวนาให้มาก ภายนอกเราก็รักษากายวาจาของเราให้อยู่ในขอบเขตขององค์ของศีลดังเช่นที่พวกเราก็สภากันสมาทานแล้วศีล5บ้างศีล8บ้าง เราก็พยายามให้รักษากายวาจาของเราให้อยู่ในองค์ของศีลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นศีล5หรือศีล8ก็ตามเถอะก็ล้วนแต่ นำมาซึ่ง ความสุขความอบอุ่นในการดำเนินชีวิต ในการอยู่ร่วมกันของพวกเราทั้งนั้นแหละเพราะพวกเราอยู่คนเดียวไม่ได้เราต้องอยู่กันเป็นหมู่เป็นคณะ ตอนนี้การอยู่รวมเป็นหมู่เป็นคณะก็แต่พวกเรามาจากหลากหลาย เชื้อชาติวรรณะเราไม่ได้มาจากวรรณะเดียวกันไม่ได้มาจาก เชื้อชาติเดียวกันเราไม่ได้มาจากครอบครัวเดียวกันแต่เรามาจากหลายๆครอบครัวหลายๆชนชั้นวรรณะแตกต่างกันด้วยวรรณะด้วยเชื้อชาติอะไรต่ออะไรเพราะฉะนั้นไอ้ความเคยชินหรือความหยาบความละเอียดความปราณีตมันก็แตกต่างกันไป แต่ตอนนี้พอ เมื่อเรามีความแตกต่างกันไอ้กิเลสที่อยู่ภายในจิตในใจของเรามันก็จะอาศัยกายวาจาของเราเป็นเครื่องมือของมัน เมื่อกิเลสเนี่ยสามารถเอากายวาจาของเราเป็นเครื่องมือของมันแล้วมันก็เกิดการเบียดเบียนเกิดการปีนเกลียวกันอยู่ตลอดนั่นแหละและการอยู่ร่วมกันของพวกเราจะมีความอบอุ่นไปได้อย่างไรมันเป็นไปไม่ได้หรอกมีแต่ความเดือดร้อนความระส่ำระสายความแตกแยก ความทะเลาะเบาะแว้งอะไรต่ออะไรต่างๆนานามากมายก็ทำให้จิตใจเราเศร้าหมองขุ่นมัว วิตกกังวล อะไรต่ออะไรต่างๆพอเราจะเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเราจะมาอบรมจิตอบรมใจหาความเจริญในธรรมะมันก็เป็นไปไม่ได้อีกเหมือนกันนะเพราะมีแต่เรื่องราวมีแต่อารมณ์เข้ามาก่อกวนจิตใจฟุ้งซ่านให้วุ่นยุ่งเหยิงวุ่นวายให้หงุดหงิดให้รำคาญเราจะมาอบรมให้มีความสงบมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปูพื้นฐานของการอยู่ร่วมกันซะก่อนปูพื้นฐานของการดำเนินชีวิตของพวกเราใน ให้ดีซะก่อนการอยู่ร่วมกันการดำเนินชีวิตของเราจะมีความเรียบร้อยมีความอบอุ่น มีความสุขขึ้นมาในระดับหนึ่งก็เพราะพวกเรามีศีล กายวาจาของเราอยู่ในองค์ของศีลไม่ล่วงละเมิดองค์ของศีลก็ไม่เกิดการปีนเกลียวไม่เกิดการเบียดเบียนกันการอยู่ร่วมกันของพวกเราก็มีความอบอุ่นในระดับหนึ่งจากนั้นเราก็มาภาคเพียรในการอบรมจิตอบรมใจของเราให้ใจของเรามีหลักยึดไว้เราจะยกเอาบทบริกรรมว่าพุทโธพุทโธมาเป็นหลักยึดของจิตก็ตามหรือจะยกเอาอานาปานสติมาเป็นหลักยึดของจิตก็ตามให้จิตมันอยู่กับพุทโธพุทโธหรืออยู่กับลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโธเนี่ยนะ พอจิตมันมีเครื่องอยู่แล้วมันก็ไม่ไหลไปตามความนึกคิดปรุงแต่งมันก็ไม่ไปกระทบกับอารมณ์เรื่องราวความยินดียินร้ายความชอบความชังอะไรอะไรต่างๆจิตมันก็อยู่กับที่ได้จิตอยู่กับที่จิตอยู่กับปัจจุบันได้อย่างสม่ำเสมออย่างต่อเนื่องไม่ขาดว่าขาดตอนแล้วจิตมันก็ละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปถึงที่สุดมันก็มีความสงบ รวมตัวขึ้นมาได้ พอจิตที่มีความสงบความรวมตัวนั่นแหละเราจะเห็นชัดเจนเลยว่าความสุขมันไม่ได้อยู่ที่นู่นที่นี่นะมันไม่ได้อยู่ที่ยศถาบรรดาศักดิ์เงินทองเข้าของบริษัทบริวารแต่ความสุขมันอยู่ที่นี่อยู่ที่จิตของพวกเราเองนั่นแหละได้นัตถิสันติปลังสุขขังความสุขอื่นเสมอด้วยความสงบไม่มีนี่แหละเราจะยืนยันได้ด้วยตัวของเราเองจากการปฏิบัติของเราเองเพราะฉะนั้นเราจะเห็นชัดเจนแล้วว่าถ้าจิตเราพอดีแล้วมันมีแต่ความสุขมันพอดีอยู่ที่จิตเนี่ยมันไม่ได้พอดีอยู่ที่ร่างกายเนี่ยร่างกายมันจะมีความพอดีได้ยังไงเดี๋ยวก็หิวเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อน มันก็เป็นไปของมันอยู่อย่างนั้นน่ะมันพองอยู่เป็นเนืองนิด มันถ้าเมื่อมันพองอยู่เป็นเนืองนิดแล้วมันจะหาความสุขมาจากไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยความสุขมันจะเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะจิตของเรามันมีความเต็มมีความสงบ มีความพอดีพอดีด้วยธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงและธรรมะจะเกิดขึ้นมาหล่อเลี้ยงจิตหล่อเลี้ยงใจของเราก็ด้วย เกิดขึ้นมาจากการปฏิบัติของพวกเรานั่นแหละเพราะฉะนั้นเอาพวกเราอย่าพากันนอนใจนะมีโอกาสแล้วรีบเร่งตั้งอกตั้งใจในการภาวนาเดินจงกรมนั่งภาวนาให้มากไปที่ไหนอยู่ที่ไหนให้มีจิตของเราให้มีหลักยึดไว้จะยึดอยู่กับพุทโธพุทโธก็ได้เดินอยู่ก็ได้ก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ยุ่งเหยิงวุ่นวายกับอะไรก็พุทโธพุทโธนึกอยู่ในใจของเราเนี่ยนั่งอยู่ก็นึกแต่ในใจอยู่ในพุทโธพุทโธพุทโธให้มากให้บ่อยให้ยิ่ง จิตของเราก็มันก็มีความคุ้นเคยมาถึงที่สุดก็มีความสงบได้นั่นแหละความสุขจะเกิดขึ้นมาในชีวิตของพวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคนด้วยจิตของเรามีหลักยึดด้วยนั่นเองเพราะฉะนั้นให้พากันน้อมนำเอาไปประพฤติปฏิบัติเพื่อความสุขความเจริญจะเกิดขึ้นมาในพวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ ตั้งใจรับพรตั้งใจรับพรจะอนุโมทนาให้พร ยะถาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ติโย วิวัจจันตุสัมภโร วิดังสตุมันเตมภวัตวันตารายโย สุขี ขายโยโก ภวะอภิวันธนาเส ริสานิจัง ทายปัจจายโน จายตาร ธรรม วัฏานติ ยุวานโน สุขัง ภารังรัตนตยานุภาเวดา รัตนตยาเตยาสาย โดยคารโรคพยาเวราโสกาสตุจุปัทวานอเนกาอันตรายาปิ วินัสสันตุอาเสสโต ชายาเสติทนังราพังโสติภาคยังสุขังพลังเส ริอายุจวานโนจาโภคังวุธิจยสวาน สาตาวาสาจะอายุจา ชีวเศรษฐีภวันตุเต ภวตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมภาบุทธานุภาเวตายสดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมบะธัมมานุภาเวตายสดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมบะสังฆานุภาเวตายสทาโสติภวันตุเต อ้าวพานจัดอาหารทานกันเนอะดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเนอะ ทานอาหารซะก่อนทานอาหารซะก่อน